ถ้าพูดถึงร้านอาหารเช้าในพิษณุโลกเสิร์ฟติ่มซำแบบพรีเมียมแต่ราคาย่อมเยามาที่เดียวกินได้ครบทั้งอาหารคาวแถมบรรยากาศร้านก็ดี
ที่ หวาน
มุมถ่ายรูปก็เยอะวันนี้เฟรมอยู่ที่ร้านนี้ครับโกปีฮับสาขาพิษณุโลกเขาตั้งอยู่ตรงหลังวัดใหญ่นี่เองมาภายในร้านจะเจอกับตู้ติ่มซำขนาดใหญ่มีเมนูให้เลือกกินเพียบเลือกมาเต็มเลยครับมีแต่ของน่ากินทั้งนั้น
เยอะ ร้าน เข้า
แล้วตอนนี้เขาออกเมนูใหม่ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสบอกเลยว่าที่นี่ทำถึงมากคิดว่าร้านติ่มซำจะทำอาหารจีนให้เข้ากับเทศกาลได้ขนาดนี้อย่างหมั่นโถวที่ทำเป็นทรงหลีดคริสต์มาสทานคู่กับ
แล้ว บอก ไม่ นี่
dip ช็อกโกแลตเข้ากันดี ขนมจีบกุ้งแป้งสีแดงจากบีทรูททานกับซอสเพสโต้และฟักทอง
ทาน โอ
purée อร่อยเลยครับยังมีกุ้ยช่ายไส้กุ้งและกุ้ยช่ายไส้หมูแดงซ้อนกันเหมือน
เอ ยัง วาง
snowman ราดด้วยซอสชีสและเบคอนกรอบงงมากเข้ากันเฉยเลย
ลั่น ผม
แนะนำให้ลองก็ต้นคริสต์มาสจากปาท่องโก๋ราดด้วยสังขยาใบเตยโรยด้วยเกล็ดมะพร้าวอบกรอบชอบมากครับ
แล้ว โดย
เครื่องดื่มก็มี Christmas tea latte ชาเขียวนม
มี เป็น
top ด้วยครีมชีสใครกลัวเลี่ยนแนะนำอันนี้ Mary Berry Tea เป็นชาสตรอเบอรี่เติมความสดชื่นได้ดีเลยเมนูในเทศกาลคริสต์มาสนี้เริ่มตั้งแต่1ธันวายาวไปถึงช่วงเดือนมกราเลยครับยังไม่หมดนะครับใครมาแนะนำให้สั่งบักกุเตที่น้ำซุปเข้มข้นหอมเครื่องยาจีนทานกับข้าวสวยร้อนๆฟินมากก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบที่โคตรอร่อยราดมาด้วยน้ำซีอิ๊วเค็มๆหวานๆเข้ากันสุดๆจากกรรเชียงปูซอสทัฟเฟิลเก๋ากุ้งดำทองจะเป็นโกปีฮับ
ชีส แม ที่ เม นี้ ครับ เอ๋ หอม ทาน แล้ว ใน ฮัก หรือจะ
Treasure Box รวมติ่มซำสุดพรีเมียมมาไว้ให้ถึง
ที่
6 รสชาติเมนูเขาเยอะมากครับทุกคน
คือ
ไม่ว่ามื้อนี้จะกินอะไรไปบ้าง แนะนำให้ปิดท้ายด้วยบ๊วยมะนาวโซดาน้ำมะนาวเปรี้ยวๆด้วยบ๊วยเค็มๆสดชื่นมากเอาเป็นว่าร้านนี้ทุกคนต้องไปลองด้วยตัวเองบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆพิกัดร้านออกมาจากประตูหลังวัดใหญ่คือเจอเลย
น้ำ ตัด ครับ ผม พิกัดร้าน
หาไม่ยากแน่นอนเฟรมไม่อยากพลาดร้านเด็ดๆในพิษณุโลกลืมกดติดตามผมไว้นะครับ
ผมถ้า อย่า